อิงฟ้าโหมงานหนักพันกว่าวัน เตรียมเกษียณ ลั่นบั้นปลายชีวิต ไม่อยากใช้เงินที่โรงพยาบาล ต้องยอมรับว่าเป็นสาวสวยที่เก่งและแกร่งสุดๆ อีกหนึ่งคนในยุคนี้เลยก็ว่าได้สำหรับอิงฟ้าวราหะ นางงามจากเวทีดังที่ตอนนี้พ่วงตำแหน่งดาราสาวท่านหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าการแสดงของอิงฟ้านั้นประจักษ์และเป็นที่ยอมรับจนคิวงานจ่อรอไม่หวาดไม่ไหว ซึ่งอิงฟ้าได้มาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ว่าตลอดระยะเวลา สาม ปีที่เธอ ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์มานั้น ต้องทำงานหนักแทบทุกวัน วันหยุดนี้แทบจะนับวันได้ หลังจากที่โหมงานหนักมานาน อิงฟ้าได้วางแผนที่จะเกษียณของเธอไว้ โดยอิงฟ้าเผยว่า จริงๆ คนคิดว่าเราเริ่มทำงานตั้งแต่ได้ตำแหน่งมา แต่จริงๆ หนูทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่หกขวบแล้ว แต่เรื่องของรายได้ที่โอเค สาม ปีมาที่เราได้ตำแหน่งมา มันมากกว่าตอนที่เราไม่มีตำแหน่งแค่นั้นเอง แต่ว่าการทำงานพอนับเป็น สาม ปี มันดูน้อย แต่พอนับมาเป็นวันที่เราไม่ได้หยุดเลย ประมาณพันกว่าวันที่เราทำทุกวัน มันก็ทำให้มีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าถ้าเรามีเป้าหมายเก็บเงินได้เท่านี้เราโอเคแล้ว จริงๆ บั้นปลายชีวิตหนู อยากอยู่ต่างจังหวัดด้วยซ้ำ อยากอยู่เรียบง่าย อยากอยู่กับธรรมชาติ ก็อยู่ได้แล้ว เกษียณในที่นี้ไม่ได้หมายถึงหยุดทำงานเลย อาจจะเป็นการทำงานที่ไม่ได้หนักเท่าทุกวันนี้ ต่อปีอาจจะรับสัก สองถึงสาม เรื่องพอ หรือ หนึ่งถึงสอง ถ้ามีอีเวนต์อะไรเราก็ไป แต่อาจจะไม่ได้อัดแน่นขนาดนี้ หนูไม่อยากเก็บเงินไปใช้ที่โรงพยาบาล